เอาแบกลงดีๆแบกลงดีๆ หยุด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 ถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังไป ถ่ายรูป1 2 3ไปค่ะ หยุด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 1 2 3ยิ้ม ไปค่ะ หยุดหยุดดิหยุดดิ1 2 3โอเคไป หยุดหยุดหยุด1 2 3ไปค่ะ หยุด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 1 2 3โอเคค่ะ ถ่ายเหรอ ครูอ้อเชิญถ่ายรูปค่ะคณะครูถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป ข้างหลังถ่ายนะครูส้มครูส้มถ่ายรูปด้วยค่ะ ครูส้มไหนอะครูส้มอะ ทุกคนมองกล้องนะคะ1 2อ่ะครูสู้1 1 2 3โอเคค่ะสวยค่ะ ถ่ายรูป1 2 3เดี๋ยวไปติดตามในเพจครูด้วย1 2 3โอเค1 2 3 1 2 3พวกเธอเดินกันเร็วมาก หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ถ่ายรูปนะคะ1 2 3ไป หยุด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 1 2 3ยิ้มค่ะสวยๆไป1 2 3โอเค อีกรูปหนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่ง1 2 3เดี๋ยวไปติดตามในเพจครูด้วยนะ1 2 3ไป1 2 3 1 2 3โอเคน่ารักทุกคน บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครูหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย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  แค่นี้เหรอ บ๊ายบายค่ะลูกสาว บ๊ายบายค่ะพักผ่อนพักผ่อนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบายบ๊ายบายสิ โอเค ถ่ายไม่ทัน ร้อนหรือไงเช็ดหน้าน่ะ พี่พี่บ๊ายบายหน่อย โอเคค่ะ โอเคค่ะคุณครู